สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ใต้ถุนอาคารจอดรถของห้างเดอะคริสตัล เอสบี ราชพฤกษ์ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางลัดเลาะไปตามซอยเพื่อที่จะไปถนนพุทธมณฑลสาย 1 เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางครับออกจากห้างแล้วมาทางด้านหลังห้างครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านลัดเลาะไปตามซอยเพื่อหลีกเลี่ยงถนนเส้นใหญ่และเป็นทางที่ลัดครับ เป็นทางที่ คนไม่ค่อยรู้จัก ถ้าไม่ใช่ คนที่เคยมาครับจะไม่รู้จักครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ ขับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวออกจากห้างเลี้ยวซ้าย อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางกันเลยครับไปเลย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวขวาก็ไปได้ครับแต่ผมจะพาทุกท่านไปเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยมหาสวัสดิ์ 4ครับมุ่งหน้าตรงไป เดี๋ยวไปออกถนนอัจฉริยะประสิทธิ์ครับข้างหน้า ขับไปเรื่อยๆครับ ด้านซ้ายเป็นห้างบ้านบิยอนครับขับตรงไปข้างหน้าเป็นสามแยกเลี้ยวซ้ายไปถนนราชพฤกษ์ เลี้ยวขวาไปถนนสวนผักครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ครับผมพาทุกท่านเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนอัจฉริยะประสิทธิ์ครับ มุ่งหน้าตรงไป ตรงตามทางไปเรื่อยๆเลยครับ ทางค่อนข้างที่จะ คดนิดนึงครับคดเคี้ยว แต่ก็ตรงไปเรื่อยๆ มาเป็นสามแยกครับเลี้ยวขวาไปถนนบางกรวยกรุงนนท์เราเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายขับตรงไปเดี๋ยวไปออก ซอยสวนผัก32ครับขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ เราขับตรงไปครับ เข้าสู่ซอยสวนผัก32ครับข้างหน้าขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ สะพานค่อนข้างชันครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ ตรงไปยังถนนสวนผัก ข้างหน้าด้านซ้ายเป็นตลาดกรุงนนท์ครับ เป็นตลาดสด ด้านซ้ายตลาดกรุงนนท์ ตรงไปข้างหน้าเป็นสามแยก ถนนสวนผักครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ตรงนี้รถค่อนข้างเยอะครับ เราเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไปถนนราชพฤกษ์ได้ เราเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนสวนผักครับ ตรงไปเรื่อยๆ ไปจนถึงข้ามทางรถไฟ ข้างหน้าข้ามทางรถไฟครับ ข้างบนเป็นทางด่วนศรีรัตน์ เราข้ามทางรถไฟ ข้ามทางรถไฟแล้วเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนเลียบทางรถไฟเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ขับตรงไปเรื่อยๆ ตึกข้างหน้าที่เห็น ด้านซ้ายมือครับ ศาลอาญาตลิ่งชัน แขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ ศาลอาญาตลิ่งชัน เราขับตรงไปเรื่อยๆ ขับตรงสุดทางนี้ไปถึงถนนกาญจนาภิเษกครับ ไปบางบัวทองไปบางแค ไปนครปฐมได้ครับ ไปจนสุดทางนี้ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 1 เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ ตรงไปไปตัดกับถนนสวนผัก ไปบางแคไปถนนเพชรเกษมไปเส้นนี้ได้เลยครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสาย 1 แขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ